สวัสดียามเช้าครับนานานักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ผมก็มาครับจะเข้าหมายครับไปตกปลา นี่ครับบรรยากาศยามเช้าโอ้อากาศดีมากเลยครับ น้ำนิ่งครับมีหมอกนิดหน่อยดูครับ บรรยากาศเงียบสงบร่มรื่นดีครับ บรรยากาศตอนเช้าโอ้สวยงามมากครับ เขื่อนห้วยโสมงเรานะครับ ช่วงนี้อากาศดีนานาท่านใดอยากมาเที่ยวห้วยโสมงก็เชิญได้ครับ บรรยากาศดีมากครับผมครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าครับมาถึงหน้าหมายแล้วครับนี่ น้ำนิ่งลมนิ่งสงบครับ ปลาขึ้นดีมากครับวันนี้ นี่ครับถ้าเราไม่พายเรือมันก็จะหมุนแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศโดยรอบเลยครับ นิ่งมากครับวันนี้อากาศดีครับ น่าจะมีตัวนะผมว่า เดี๋ยว ลองดูครับเนี่ยเอาเหยื่อมา2กระสอบครับวันนี้มาอ่อย นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีผลงานให้ลูกค้าชมไหม นี่ครับ โอ้นิ่งดีครับ ปลาสูตรขึ้นดีมากวันนี้ นี่ครับ ครับ ธรรมชาติป่าเขาครับ สำหรับเหมาะการท่องเที่ยวช่วงปลายปีครับนี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าหมายกันครับ นี่ครับเราก็มาถึงหมายแล้วครับ จะตีเหยื่อไม้แรกชุดแรกแล้วครับผสมเหยื่อแล้ว มาสูตรมะขวิดกับตาลครับวันนี้ ไม่รู้จะกินอะไรก็ลองดูก่อนนะครับ นี่ครับหลังจากเราตีเหยื่อชุดแรกลงไปนะครับปลาก็เริ่มดึงแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับ ดูที่ปลายคันครับนั่น คุณครับดู2คันเลยครับ เดี๋ยวผมจะวัดแล้วนะครับ ตอนนี้ครับปลากระมังเริ่มมาแล้ว ปลาเล็กเริ่มเข้าแล้วครับ ครับมาแล้วครับปลาหมอตะกับตัวสวยๆเลย โอ้โห ครับกินอีกแล้ว นี่ครับ ตะกับครับนี่ ครับเอาขึ้นมาอีกแล้ว ปลากระมังครับตัวสวยๆเลยครับ โอ้ ดู เบลอครับ กำลังกินครับช่วงนี้ นี่ครับแล้วก็เอามันมาอ่อยนะครับ กระสอบหนึ่งแล้วก็นู่นนี่ครับ เป็นลำอีกกระสอบหนึ่ง ไปลงที่ทุ่นครับสองทุ่น อ่อยไว้ครับอ่อยไว้ตกเผื่อลูกค้ามาตกจะได้ มีปลาให้ลูกค้าดึงเล่นครับ ครับ จัดเต็มครับสองกระสอบ นี่ครับ หน้าไม้ครับผม นี่ครับปลากระสูบขึ้นเต็มเลยครับเมื่อกี้ ครับกระสอบแรกลงไปเปลี่ยนแล้วครับ กระจุยเหมือนกันครับเนี่ย เละครับ เดี๋ยวเหลืออีกกระสอบหนึ่งครับเดี๋ยวลงไปเปลี่ยน ปลาใหญ่เข้านะครับเนี่ย กระจุยครับกระจุย ครับกระสอบที่สอง กระจุยเหมือนกันครับโอ้โหดูสองกระสอบ กินแบบอ้วนกันไปเลยครับ ดูดิ โอ้โห ทั้งสองกระสอบเลยครับ กินแบบบุฟเฟ่เลยครับ ไม่รู้กินตอนไหน นี่ครับกระจุยหมดครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านแล้วครับ ปลาไม่เข้าครับวันนี้ เข้าแต่ช่วงเช้า แล้วก็หาเงียบ ช่วงเย็นก็ตอดๆก็หาย ได้ปลา5ตัวครับวันนี้ เอาเหยื่อมาลงบูมด้วย เช็คดูด้วย นี่ครับปลา ไปเท่านี้ครับวันนี้ เก็บของกลับบ้านแล้วครับ5 โมง 4 โมงแล้ว นี่ครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ